ที่นี่เหมือนทัสคานีเลยอะ
ใช่ ผมตั้งใจทำให้ที่นี่เหมือนทัสคานีนั่นแหละ
ที่นั่นมีทั้งความทรงจำที่ดี แล้วก็เรื่องที่ควรลืม
ฉันได้ข่าวมาว่า คุณมีปัญหากับสิชนอยู่หลายเรื่อง ส่วนฉัน ก็อยากได้ที่ดินที่ควรจะเป็นของฉันกับลูกคืน
อยากให้ผมทำอะไร ว่ามา
เจ้าสาวจำเลย ทุกคืนวันพุธพฤหัสบดีสองทุ่มครึ่ง
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมอง อยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่า มันละคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah, oh yeah, oh yeah.